วันนี้ก็ดีใจนะฮะ ก็ที่ผมถืออยู่นี่สองรางวัลโทรทัศน์ทองคำนะครับ ก็คือรางวัลแรกเป็นรางวัลสถานีโทรทัศน์ที่เกี่ยวกับเรื่องของรายการปกิณกะบันเทิงดีเด่นนะครับ ก็ได้หนึ่งรางวัล แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนี่เป็นความภาคภูมิใจ เพราะว่าเป็นรางวัลพิธีกรกลุ่ม ก็คือเป็นรายการคุณพระช่วย ก็คือคุณเท่งเถิดเทิงนะฮะพี่เท่งนะฮะ แล้วก็ผมคุณพันธ์พลุแตก รู้สึกดีใจนะ แล้วก็ภาคภูมิใจซึ่งสิ่งต่างๆที่เราได้ทำทั้งเรื่องของรายการแล้วก็การทำหน้าที่เป็นพิธีกรเนี่ย ได้ได้รับการยอมรับ แล้วก็คณะกรรมการก็ให้รางวัลนี้มาก็ต้องขอขอบคุณด้วย ขอบคุณ ผมว่ารางวัลนี้ไม่ใช่แค่ของผมกับพี่เท่งนะ มันเป็นรางวัลของน้องๆที่ทำรายการ ตั้งแต่ครีเอทีฟจนถึงแม่บ้าน จนถึงทุกฝ่าย ผมว่าเป็นรางวัลของทุกๆคน เพราะว่าทุกอย่างรายการรายการหนึ่งจะเกิดขึ้นได้ มันมีหลายฝ่ายมากๆเลย ก็อยากให้รางวัลนี้ให้กับทีมคุณพระช่วยทุกๆคนเลยครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับช่องของเราด้วยนะครับ ยี่สิบสาม workpoint นะครับได้สองรางวัลนะฮะก็คือรางวัลพิธีกรกลุ่มดีเด่นนะครับก็มีพี่เท่งเถิดเทิงได้แล้วก็พี่พันธ์ผู้แตกนะครับก็ดีใจด้วยนะครับ